เตรียมรับมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ อุณหภูมิลดลงอีก ใต้รับมือฝนเพิ่ม ระวังฝนตกหนัก 3 วันรวด จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF พบว่าในวันพรุ่งนี้ 6 มกราคม 2569 มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอก จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในช่วงวันที่ 6-10 มกราคม ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียส ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส พร้อมรับอากาศหนาวเย็นกันตลอดทั้งวันลมหนาวพัดแรง ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงเอาไว้ด้วย ในขณะที่ภาคใต้ให้เตรียมตัวรับมือกับฝนที่จะเพิ่มขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่าง โดยเฉพาะฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของภาค ในช่วงวันที่ 6-8 มกราคม จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะมีกำลังแรงขึ้น นอกจากนี้คลื่นลมจะมีกำลังแรงโดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็ก บริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่ง